สวัสดีครับผม บอกคนบ้านนอกครับ ยามเบ็ดปลอมครับผม เหยื่อไก่ครับ ใส่ไว้แต่เว้นพุ่นละครับผมก็ได้ให้เบิ่งตอนใส่ นะครับหลังหนึ่ง ติดแล้วครับ ตัวเหี้ยครับผม โอ้ เห็นบ่พี่น้อง พูดบ่ได้แล้วครับ เหี้ยจริงๆครับผมมันนี่หมานิลิ ดูนะ สิ่งไหนนะครับ สิปล่อยไปตามยถากรรมนะครับผม โอ้ไปต่อครับผม มีหยังครับ ไปต่อครับผม หมานเนี่ยมื้อนี้ โอ้ย มาหลายหลังแล้วครับผมบ่มีแต้มครับ นี่ครับ แต้มแรกครับผม ครับแต้มแรกครับ ขอเก็บก่อนครับผม สวยงามอยู่ครับ มีอาการครับ รู้ว่าสิมีแต้มบ่ โอ้ยนี่ครับผม เต็มสองครับ ขอเก็บกันครับผม หลังหนึ่งพี่น้อง ปลาอย่าง ปลาพี่น้องปลาอยู่ครับ ขอพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ เอาไปพี่น้อง โอ้ ว้า ว้าตัว ไงครับไง ว้า โอ้ ดูนะ โอ้ ครับผม โอ้หัวครับ โอ้ แต้มเดียวนี่ คุ้มเลยครับผม เดี๋ยวเก็บกันครับผม อ่าตัว อุ้ย โอ้ ครับผม เขาเลิกครับ กดบ่ได้แล้วครับผม ว่ามันสิบ่หมานล่ะพี่น้อง ตัวเงินตัวทอง ติดเบ็ด ไปครับผมเก็บแล้วครับ โอ้ครับหลังเลย โอ้ อันนี้บ่มีหยังครับ ยังคือเก่าอยู่ กลับมาแล้วครับผม คืนนี้ก็ บ่หมานครับ โตเงินตัวทองที่เบ็ดบ่หมานเอียนก็ได้สองโตนึงครับ ไอ้ บิ๊กตัวหนึ่งครับ อดบ่ได้ครับ ยังลุ้นกันมื้อเช้าอีกว่าสิ มีแต้มมีโตบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ตาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าอีกรอบครับผม ครับ สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ ยามเบ็ดครับผม พบกันตอนเช้านะครับ ลูกอาจจะมีโตมีแต้มอีกบ่ ย่างเบิ่งกันครับผม ใส่ปลาไหลครับ เมื่อคืนก็ได้แค่สองโตครับผม คอตัวหนึ่ง ว่าตอนเช้าสิมีบ่ลุ้นนำกันครับผม ลึกครับเดี๋ยว จมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยหยัง หลุดครับ ต่อครับผม ก็ร่อนครับ ไปครับมีโตมีแต้มติดท้ายให้เบิ่งครับผม ปลาคอพี่น้องปลาคอมันไหลสวบปลาหน่อยครับมึงเนี่ยคุณนะ น้ำมันลดครับผมฝนบ่ตกหลายมื้อ แต่ว่ามันหาเหยื่อบ่ได้ครับผม มันมีเขียดนี่บ่ กินดีอยู่ครับโอ้ยมันไหลตรงเนี้ยคุณนะ ไปครับ เบ็ดหายพี่น้อง เบ็ด เบ็ดลังหนึ่งอยู่นี่ครับ หายครับผมจักจมไปใช้ เบ็ดมันสั่นครับผมเห็ดเบ็ดใหม่มันสั่น จมครับ หาบ่เห็นเลยครับผม หมูหมานครับมันบ่มีปลาเลยครับผม รู้ว่าเป็นน้ำหยัง เหงื่อผมบ่ดีบ่ เหงื่อบ่สดบ่ครับ ไปครับมีแต้มมีโตจังสิได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม ครับลังหนึ่ง ลงไปไกลเลยพี่น้อง น้ำลึกอยู่เด้ดอนนี่ ลงมามีปลาไข่บ่ น่ะ ว่าตัว เออ ลูกคอกพี่น้อง คอกหลายครับ อ่าตัว ตัวดำแล้วครับอันนี้ เบ็ดกับบ่มีปลาครับปลาไหลกับบ่มีครับผม บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยัง นะลูกคอกครับผม สรุปผลงานครับผม บ่ได้จักโตครับยามเช้า รู้ว่าเป็นน้ำหยัง ปลาไหลกับบ่มีครับ ปลาคอตัวหนึ่งปลาไหลสองตัวแต่เมื่อคืนนี่ครับ บ่หมานครับ แต่ว่าฝนมันก็บ่ตกหลายมื้อ น้ำแต่ก่อนผมมา ลัดปลาบืนอยู่นี่มันน้ำมันก็ขาดแล้วครับผม จังลองไหมครับผม ว่าสิเอาเหยื่อหยังมาใส่ปลามันหลายแน่นอนครับ ปลาคอปลาน่ะมันไล่สวบปลาหน่อยบึมบัมบึมบัมเนี่ย มันบ่ติดเป็ดครับผม หาเหยื่อใหม่ครับ ไปแล้วครับ เช้านี้บ่หมานครับ มือหมานมือบ่หมานหาอยู่หากิน ธรรมดาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมครับ แรงครับ ไปครับผมกลับแล้วครับ